สวัสดีครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ โดยเฉพาะ FC น้องอ๊ะอาย สกุณาพร FC หมอลำเสียงวิหค นกพงศกร สู่คู่สู่คนครับ ยินดีต้อนรับนะครับพี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวเอ๋คนเมืองศรีเหมือนเดิมเช่นเคยครับพี่น้อง มื้อนี้ก็อากาศฟ้าแจ่มใสครับ ฝนบ่ตกครับ ก็ได้มาเบิ่งไฮ่นาป่าสางครับ ตอนนี้ถือว่าหลายๆ หม่องเองก็น้ำท่วมนะครับ ก็ส่งกำลังใจให้ก็แล้วกันนะครับ โดยเฉพาะทางพุ้นละ บรบือเนาะ วาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามครับ ก็บ่าวเอ๋ก็ส่งกำลังใจให้นะครับพี่น้องเนาะ สำหรับเกิดน้ำท่วมฉับพลันนะครับ หลายๆ คนก็ทราบข่าวแล้วนะครับ บ่าวเอ๋ก็ได้เดินทางกลับมาเบิ่งไฮ่นาป่าสางเจ้าของคือกันอยู่ทางศรีสะเกษครับพี่น้อง กะน้ำกะหลายอยู่ครับพี่น้อง กะพอสมควร แต่ว่าบ่ได้ท่วมครับ ถือว่าปีนี้น้ำดีครับ ข้าวกะงามเนาะครับพี่น้องเนาะ อ่ะ เฮากะมื้อนี้เนาะครับ บ่าวเอ๋ก็ได้นำเรื่องของนกพงศกรเนาะครับ เพิ่นได้ไปเกาหลีแล้วเพิ่นกลับมาเนาะครับ แล้วเพิ่นมีเซอร์ไพรส์นะครับ เซอร์ไพรส์หนักมากนะครับ ให้กับน้องอ๊ะอาย สกุณาพรครับพี่น้อง หลายๆ คนก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าเพิ่นเซอร์ไพรส์อีหยังเนาะครับพี่น้องเนาะ ซึ่งล่าสุดนะครับเพิ่นได้เซอร์ไพรส์ก็คือนกพงศกรเนาะครับ หลังจากที่บ่ได้กลับมาบ้านดนนะครับ ไปพุ้นละทางเกาหลี แล้วล่าสุดเพิ่นได้เดินทางกลับมานะครับ แล้วลูกจ๋านะครับ ก็คือน้องอ๊ะอาย สกุณาพรนี่ล่ะนะครับ เพิ่นต้องการที่จะได้รถจักรยานไฟฟ้า แต่ว่าบ่ทันฮู้ดอกว่าพ่อจ๋านี่สิซื้อให้มื้อใด สิกลับมามื้อใดนะครับ ล่าสุดเนาะ นกพงศกรก็ได้ไปเบิ่งจักรยานไฟฟ้าครับพี่น้อง เป็นสีชมพูที่น้องอ๊ะอายต้องการว่าอยากได้จักรยานไฟฟ้าสีชมพู นกพงศกรนะครับก็จัดให้ มีโอกาสได้กลับมาบ้านเนาะ เพิ่นก็ได้ไปซื้อรถจักรยานไฟฟ้านะครับ แล้วก็ไปเซอร์ไพรส์น้องอ๊ะอายนะครับ อยู่โรงเรียนครับพี่น้อง ซึ่งขณะนั้นนะครับน้องอ๊ะอายเนี่ยยังฝึกซ้อมฟุตบอลอยู่ ยังฝึกซ้อมฟุตบอลอยู่ น้องก็บ่ได้ฮู้ดอกว่าพ่อจ๋านี่กลับมาแล้ว แล้วก็ได้ของมาฝากเป็นจักรยานไฟฟ้าเนาะครับ หลังจากที่น้องอายเนาะครับซ้อมบอลอยู่นะครับ พ่อนกจ๋านะครับ ก็ได้เอิ้นนะครับ ควักมือนะครับ เอิ้นหาน้องอ๊ะอาย น้องอ๊ะอาย หลังจากที่ได้เห็นพ่อจ๋าเท่านั้นครับ โอ้โห ดีใจมากๆ ครับ โล่นะครับ แล่นเข้ามานะครับ กอดพ่อจ๋าแล้วก็หอมแก้มพ่อจ๋านะครับพี่น้อง เป็นความรัก เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆ ครับ นี่คือพ่อจ๋าเนาะครับ เห็นน้องอ๊ะอายอยากได้หยัง กะจัดให้ตามคำขอครับพี่น้อง ถือว่าเป็นภาพที่อบอุ่นนะครับ ระหว่างพ่อกับลูก ซึ่งแฟนคลับแฟนเพลงต่างอยากจะเห็นโมเมนต์แบบนี้อยู่ตลอดครับพี่น้อง ระหว่างพ่อกับลูกครับ ซึ่งน้องอ๊ะอายก็ต้องบอกว่าดีใจสุดๆ ครับพี่น้อง แล้วสิ่งที่เฮาเห็นครับพี่น้อง เมื่อน้องอ๊ะอายได้รับนะครับ ของชิ้นสำคัญก็คือที่เพิ่นต้องการนี่แหละ เป็นจักรยานไฟฟ้าครับ น้องอ๊ะอายได้ยกมือไหว้ขอบคุณพ่อจ๋าครับ เป็นภาพที่ โอ้โห หลายๆ คนนี่ต่างชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบว่าน้องอ๊ะอายนะครับ เขาเรียกว่าเป็นเด็กที่มี เขาเรียกว่ามีความกตัญญูเนาะครับ แล้วก็ฮู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ ฮู้จักไหว้ ฮู้จักขอบคุณ นี่ก็หลายๆ เทื่อเนาะครับ ที่เฮาเห็นโมเมนต์แบบน่ารักน่ารักแบบนี้ โดยที่บ่ว่าจะเป็นการร้องการรำ น้องก็แสดงได้เต็มที่นะครับ เฮ็ดให้แฟนคลับแฟนเพลงนี่อยู่หน้าเวทีมีความสุข ฝากเสียงหัวเราะรอยยิ้มนะครับ ให้กับแฟนคลับแฟนเพลงอยู่หน้าเวทีกันมาหนึ่งฤดูกาลเต็มๆ นะครับ แล้วก็มีแฟนคลับแฟนเพลงนะครับ คอยสนับสนุน คอยซัพพอร์ตน้องอ๊ะอายมาตลอดเท่าซุมื้อนี้นะครับ นี่แหละครับความที่เป็นตัวตนของน้องอ๊ะอาย บ่ว่าจะเป็นความแข็งแกร่งนะครับ ฮู้จักความเนาะพี่น้องเนาะ ก็หลายๆ เทื่อนี่เห็นแล้วก็ใจฟูกันนะครับ นี่แหละครับ เมื่อน้องอ๊ะอายได้นะครับ จักรยานที่ตัวเองต้องการแล้ว พ่อจ๋าก็จัดให้ครับพี่น้อง หลังจากที่บ่ได้เจอหน้ากันเป็นเวลาน่าจะเกือบเดือนเนาะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าไปอยู่เกาหลีก็ 10 กว่ามื้อ ก็ครึ่งเดือนแล้ว นี่คือนะครับความรักความผูกพันระหว่างพ่อกับลูกเนาะครับพี่น้องเนาะ ซึ่งนะครับแฟนคลับแฟนเพลงได้เห็นโมเมนต์แบบนี้แล้วนะครับ ต่างก็แสดงความคิดเห็นกันเป็นกันจำนวนหลายครับพี่น้อง มีการกดไลค์ไปถึง โอ้โห พี่น้อง ประมาณ 23,000 ไลค์เลยทีเดียวครับ และมีการแสดงความคิดเห็นไปอีก 1,200 ครั้งนะครับ เดี๋ยวไปฟังแฟนคลับแฟนเพลงนะครับ หลังจากที่เห็นคลิปนกพงศกรเนาะครับ ได้อัดคลิปลงเว้าทักทายกับแฟนคลับแฟนเพลงนะครับ เพิ่นว่าจังซี่ครับพี่น้อง เพิ่นได้โพสต์ว่า ความสุขของคนเป็นพ่อคือเห็นรอยยิ้มของลูก ขอให้พี่นัทและพี่อ้อย พ่อกับแม่แท้ๆ ของลูกจ๋า มีความสุขไปด้วยกันกับผมนะครับ แล้วก็รูปหัวใจสีแดงสามดวงครับพี่น้อง แล้วหลังจากที่นกพงศกรนะครับ ได้โพสต์ลง แล้วก็มีคลิปวิดีโอลงนำเนาะครับ ในเพจนกพงศกร แล้วแฟนคลับแฟนเพลงเพิ่นว่าจั่งใดแหน่ครับพี่น้อง ผู้นี้ก็ว่า พ่อจ๋าดีใจมากๆ ครับ อีหล่ามีจักรยานเป็นของตัวเองแล้ว รูปหัวใจสีแดงครับพี่น้อง แล้วผู้นี้ก็ว่าสุดยอดความรักที่มีให้ลูก ผู้นี้ก็ว่า พ่อผู้มีแต่ให้ ลูกสาวอยากได้อะไร พ่อจ๋าจัดให้เลย เพราะมันคือความรักที่พ่อคนนี้มอบให้ลูก น่ารักที่สุด ผู้นี้ก็ว่า น่ารักมากเลยค่ะ ดีใจแทนลูกสาวเลย ลูกอยากได้อะไรพ่อก็หาให้ เห็นคลิปพ่อลูกแล้วชื่นใจมากๆ เลยค่ะ อบอุ่นจ้า ผู้นี้ก็ว่า นี่แหละเขาเรียกความรักความผูกพัน น่ารักมากค่ะ รอชมค่ะ ผู้นี้ก็ว่า ดีใจแทนน้องจนน้ำตาจะไหลเลยค่ะ ผู้นี้ก็บอกว่าสุดยอดค่ะ น่ารักมากค่ะ นะครับ ทุกคนก็ว่า สุดยอดเลย ทำหน้าที่พ่อที่ดีมากเลย ทำให้ทุกคนมีแต่รอยยิ้มและมีความสุขครับ ผู้นี้ก็ว่าพ่อลูกคู่บุญวาสนา ลูกดีใจที่พ่อกลับมาแล้ว ซื้อรถให้ลูกอีก สุดยอดจ้ะ น่ารักจริงๆ จ้ะ ผู้นี้ก็ว่า คุณพ่อน่ารักจัง ดูหลายรอบมาก พ่อจ๋า ลูกจ๋า น่ารักมาก น่ารักมากนะครับ หลายๆ คนก็บอกว่า น่ารักมาก สุดยอดมากๆ ว่าซั่นครับ นี่คือเป็นความคิดเห็นแฟนคลับแฟนเพลงนะครับ ที่ได้เห็นโมเมนต์น่ารักแบบนี้ระหว่างพ่อกับลูกเนาะครับพี่น้องเนาะ หลังจากที่เพิ่นบ่ได้เห็นหน้ากันดนเนาะครับ ถือว่าเป็นภาพที่น่ารักและสุดประทับใจมากๆ เนาะครับพี่น้องเนาะ เห็นแล้วกะเพิ่นก็มีความสุขนะครับ นี่คือเป็นภาพที่มีความสุขมากๆ นะครับ บ่แม่นแต่มีความสุขเพิ่นเด้ แฟนคลับแฟนเพลงเห็นแล้วก็มีความสุขนำเพิ่นเนาะครับพี่น้องเนาะ อ้าว มื้อนี้นะครับ บ่าวเอ๋ก็ได้นำสาระดีๆ มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ มักคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ติดตาม เพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆ พ้อกันกับบ่าวเอ๋ในคลิปต่อไปกันแล้วกันครับ สวัสดีครับ